สวัสดีครับผมตอนนี้แอดก็มาอยู่วัดปู่หนองหานเนาะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็วันที่ยี่สิบสองเราจะมาตามเลขที่ปู่ หนองหานเนาะครับเนาะ ไปเปลี่ยนแนวทาง เนาะครับเนาะ เดี๋ยวมาตามน้ำกันว่าปู่เขตใด วันวันที่หนึ่ง กรกฎาคมเนาะครับเนาะเดี๋ยวเขาไปรับเขาไปช่วยน้ำกันเนาะครับเนาะท่านผู้ชม เลขกัน อันนี้เลขปู่ฝันบ่ครับนี่
โอ้ยหกสองตัวเนาะ หกสองตัวแทนที่เป็นหกหนึ่งหกสองเนาะ
ครับ ครับแม่นอยู่ครับ
โง่อีก อ่าเลขไอ้ล่างบันได
พ่อปู่ว่า หกหกหก ข้าม
เออแต่เก่ามันแต่เก่ามันหกหกมันเป็นเก้าหกไหม
ข้าม เก้าหก
อืม
โอ้ข้ามันอันข้ามันวิ่งเนี่ยมันได้นะครับเนาะหกหกปูแหม อันนี้ อันแปดห้าแปดหกแปดเจ็ดนี่เลขล่างบ่ครับนี่
เลขล่าง
เก้าสามสี่ สามสี่เก้า ห้าสองเก้า อันลอตเตอรี่บ่ครับ
เออ
อ่าปูได้ซื้อเขามาค่ะ
นี่นี่นี่มันกลับกันอีกตัวหนึ่ง
ว่าเขามาหาเหรอทีครับ
เออมามาขายแล้ว
เขามาขายแล้ว
นี่คือมัน
เอาของปูเขาเป็นห้าสองเขาเป็นห้าเก้าสอง
มันกลับกันมันบ่มีเฮาหาตัวนั้นบ่มี
โอ้ครับตัวนั้น
เออตัวนั้นมันบ่มี
เก้าสามสี่ได้แล้ว
เออได้ใบเดียวเนี่ย
อืมเก้าสามสี่
นี่บ่มัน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 เหรอเออบ่มันออกอยู่
ห้าห้าเก้าสอง
อ่า มันมีสามใบก็ได้ที่แรกว่าจะสองใบเอาเลขชุด แบบว่าเลยมันมีอยู่ใบหนึ่งอีกเอาไว้เอามันเบิดจ้ากันมาหามันออก ครับกันนั่น ได้เอา
โอ้ได้ได้อันนี้เอาตัวตัวซุ่มมันตัวแปดห้าแปดหกคือมันยังบ่ได้ปู
เลขล่างบ่เอาเอาแต่ตุ้มสามตัว
อ๋อ
เอาแต่สามตัว
อ๋อคืออันอันเขียวแล้วอันเขียวเลขท้ายเลขเขียวเลขหน้าเลขท้ายวะปู
เออ
เอาเลขหน้าเลขท้ายก็ได้
เออ
เพราะเลขอันเลขสองตัวบ่เอาเลยตัวนี้
บ่เอาแต่สามตัว
อืม
ซื้อเบิ่งสามตัวนะ
อันนั้นของปูได้ตัวใดได้
อืม
ได้เก้าสี่สาม
อืม
เก้าเก้าเก้าอ๋ออันนี้มันเป็นเก้านั่นนี่ปูนี่เก้าสามสี่ตัวนี้
อืม นี่ดิ มันมันบ่มีก็ได้ได้เอาเออ
มันบ่มี โอ้ก็เลยได้เก้าสี่
เออ
สาม
เออ
อืม
มันบ่มีเอามาหาห้าสองเก้าจังซี่มันบ่มีมันมีแต่ห้าเก้าสองจังซี่นะ
อันนี้
ก็เลยจับเอาเลย
อืมอันนี้ว่า อันที่ปู่ให้เป็นเก้าสามสี่
อืมแต่มันกลับกัน
สามสี่เก้า ห้าสองเก้าเอาอยู่หันหาสองเก้าก็มีมันบ่ปู่
ห้าสองเก้าแล้ว
อ่ะอันนั้นหาหาสองเก้าได้ตัวตรงได้ตัวน่ะ
อืม
เลขล่างปู่ให้ก็คือ แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดเนาะปู่เนาะ
อืม
เอาเลขเขามาตามคุณทะเบียนรถตัวนี้ละปู่นี่
เลย
นี่ละนี่
อืม
ทะเบียนรถเขามาเห็นนั่น เขามาจากชุมพรวันนี้ปู่มาเจิมรถ
อืม อืม
ตัวตัวนี้ละปู่นี่
แปดหก
ตัวมี แปดหกแปดหกแปดเจ็ดนี่แหละครับนี่นี่แหละเลขสามตัวนี่แหละครับนี่
อืม อืม
เขามาเจิมรถ ทะเบียนรถอันประจวบนี่ครับ
อ่า
นี่แหละตัวนี้แหละถ้าผมมันมักตัวนี้นี่ ผมมันมักเป็นผมมันมักเป็นแปดเจ็ดนี่
แต่ว่าเพิ่นมักมักตัวพี่หลายกว่า
ก่อนเขาเจ้าขี่ม้าเขาเจ้าฝันพร้อมนี้
เด้
เขาเจ้าฝันว่าได้ขนของขึ้นรถเต็มรถคนนี้
อืม
นี่ ตัวนี้ ผมเขียนไว้อยู่นี่ครับปู่
อืม
ผมเขียนไว้อยู่ทะเบียนรถเพิ่น มาจากกันประจวบพุ่นน่ะ
อืม
เขาเจ้ามา ผมเขียนไว้อยู่ นี่เด้นี่เด้ครับ นี่เด้
อืม
นี่เด้ผมเขียนไว้เจ็ด
อืม
แปดหกแปดนี่ไหมครับ
อืม
นี่แหล้วนี่เดี๋ยวผมเขียนไว้ประจวบเขาเจ้ามาจากประจวบพุ่นน่ะมาเจิมรถ มันคือเขาก็เรียกปูคักแต่
อันเดี๋ยวน้ำหลวงพ่อไหน
อันอยู่ นำไอ้พระอาจารย์ต้น พูดไหมครับทาศิลาพูดไหมครับ
อืมมันทาศิลานี่
ครับ ทาศิลา ก่อนขี่ม้าเขาเจ้าฝันว่าอั่น เขาเจ้าฝันว่าได้ขนของขึ้นเต็มรถนะผมก็เลยจดไว้
อืม
แล้วจดไว้ซื้อหรอก แต่ว่ามันผมว่ามันตรงกันกับเลขปูนะผมเลยเอาไม่เบิง ไม่ปูเบิงมันตรงกันกับเลขปูให้หน้าเนี่ยนะ นะ แปด แปดหกแปดเจ็ดเนี่ยนะผมว่าเลขมันตรงกัน
อืม
ก็เป็นแนวทางเนาะปูเนาะ
อืม
เสี่ยงโชคเบิ่งมักกะตามบ่มักกะพานเนาะ
เอ๊ะ
ของหมู่นี้บ่แน่บ่นอน
เมื่อนั้นเที่ยก็ออกกันนะลูกสาวมา
<laughs>
โอ้ เที่ยมันก็ให้คือ กันถึกแล้วบ่ถวายเฮ็ดเฮาลุยไปหลายงวดเลย เพิ่นมาเอาแล้วโอ้ย
อืมครับ
ลูกสาวไปบอก
ลุยลุยไปหลายงวดเลยที่ครับเอ้าเอาหัวตาเอาหัวตาหลุดงวดมึงนึงอะเด้ปูให้หกหกแหม่ปะ
เลยไปละตั้งตั้งตั้ง นั่นล่ะ
ถ้าถ้าขั้นวิ่งกับเป๊ะเลยเด้เข่งจริงเลยเด้ หัวตาหลุดงวดนี้ได้ล่ะ
นี่ไหม บอกว่าแต่ตั้งแต่อันเจ็ดสองหมดนะมา
อืม
งวดเจ็ดสองเขาก็ถือ เขาถือแล้วเขาไปถวาย
เลขเลขเลขปูให้กับหัวตาหลุดงวดมึงนึงหั่น อัน
วันนี้เด่นเด่นเลยงวดนี้
เอาปูขั้นมันวิ่งวิ่งตัวใดปูนี่งวดนี่ อันขั้นมันวิ่งนี่ ปูให้วิ่งแปดนี่มันบอกว่าแปดเป็นหลักสิบ ปู ให้วิ่งตัวใดขั้นมันวิ่งนี่
เพิ่นว่านั่นกูวิ่งกูวิ่งกูวิ่งแปดกับหกกูแล้ว
แปดกับหกดิ วิ่งตัวเดียวเคยได้ปู
วิ่ง
วิ่งวิ่งก็วิ่งแปดเนาะ
เออ
เพราะมันวิ่งหลายตัวบ่ได้บ่ได้ที่ปู
นั่นละบอกเพิ่นเพิ่นบอกว่าเพิ่นให้เฮาเรียกเอานะ
อืมครับ เรียกถ้าเรียกก็เรียก
อืม
ผมก็ว่าแปดไปแล้วผมว่า
อืม
คันวิ่งหลายตัวมันบ่มีกำไรที่ปู
เออ บ่แล้ว
มันบ่ได้
อันว่าเพิ่นอันนี้แล้วมันแน่นอนเลย
แปดเนาะครับเนาะวิ่งขั้นวิ่ง
อืมแปดเป็นหลัก
ขั้นวิ่งก็วิ่งแปดวิ่งแปดล่างโลดเนาะปูเนาะ
เออ
วิ่งแปดล่างโลด เพราะว่าปูให้ล่างได้แปดลักแปดนี่
เออ
แปดเป็นหลักสิบโอ้ นี่นะให้ท่านผู้ชมรวยๆเฮงๆนะครับเนาะ หรือว่าที่หนึ่งกรกฎาคมนี่
ว่าถือลอตเตอรี่จักใบก็ภูมิใจแล้วบ่หาแต่ถูกว่า
<laughs> ว่าเลขไทย
จักสองใบหรือใบหนึงนี่สิ
เลขไทยก็ดีละปูเลขไทยเลขนาก็ดีละ
มันบ่เข้าไปเบียไหม
แมนอยู่ปูแมนอยู่บ่ถือยากเนาะ
คันยามเฮาบ่ซื้อมันออกตรงเปียได้ออกท้ายออกหัว
อืมครับ ถ้าผมซื้อบ่ซื้อหลายผมซื้องวดละ สี่ห้าใบนึงบ่ได้ซื้อหลาย
อันมันที่ดวงของเฮาเนี่ยอ้อมบ่ต้องอ้อมบ่ต้องหาซื้อหลายดอกลอตเตอรี่
อืม เห็นแต่บ้านน้องเคยบ้านน้องโคยเนาะปูเนาะใบเดียวใบเดียวถือแล้ววันที่หนึ่งบ้านน้องโคยน่ะ
อืม อืม จ้างเก่งเอาจักสองคู่
ครับ
สองคู่หรือใบเดียวจังซี่เอาสมมุติว่ามีสอง เฮามักอีกคู่หนึงกับอีกคู่หนึงสิเอาอย่างละใบใส่กันโลดก็ได้คันเฮาเอาเป็นคู่
อืมครับ
จังซี่แหล้วเนี่ยบ่มักก็ได้ก็ได้ทราบบ่
ผมเงินแต่บ้านน้องโคยซื้อใบเดียวถือนี่ล่ะถือแล้ววันที่หนึ่ง อืมแคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะท่านผู้ชม รวยๆเฮงๆนะครับเด้อสุขมาสุขสุขคนนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับเด้อ คลิปนี้สวัสดีครับ